สวัสดีค่ะ แม่หนึ่งช่องpoommanee baandin บ้านดินในประเทศไทยค่ะบ้านดินนี้อยู่หางดงเชียงใหม่เลยค่ะ ผนังดินอัด Rammed Earth ค่ะ ปกติผนังดินอัด Rammed Earth นี่แข็งแรงทนน้ำค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดวันนี้ก็คือทำไมสีดินหลุดล่อนค่ะ สีดินหลุดล่อนนี้เกิดจากอะไร แม่เหน่งก็ให้โจทย์เจ้าของบ้านไปนะคะ ว่ามีรูปไหมตอนที่ทำหรือว่ามีคลิปวิดีโอไหมค่ะ ก็แม่เหน่งขอดูค่ะ ขอดูเพื่อจะแก้งานวิเคราะห์งานงานแก้ก็อย่างเงี้ยนะคะ ต้องสืบสาวราวเรื่องกันนิดนึงอันดับแรกมาดูกันเลยค่ะ ปัญหาที่เกิดก็คือชายคาในด้านเนี้ยค่ะ จะสั้นนะคะ เห็นไหมคะ น้ำกระเด็นเข้าความชื้น จะมีตะไคร่น้ำค่ะ อันดับที่สองก็คือ เราได้ดูรูปนะคะ รูปภาพที่น้องเขาให้มาตอนที่เขาก่อสร้าง ปรากฏว่า ส่วนที่หลุดล่อนค่ะ เป็นปูนค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นปูนนะคะ เป็นปูนก็คือเทคานปูนค่ะ เทคานปูนเรารู้ปัญหาแล้วค่ะ ว่าเขาเทคานปูนมา เราก็มาวิเคราะห์ค่ะ เราก็มาวิเคราะห์ต่อว่า จะทำยังไง ปรากฏว่าปูนนะคะ ปูนที่ทำอันนี้เราไม่ได้พูดถึงนะคะ ปูนที่ทำนะคะจะเป็นขุย หลุดออกมาค่ะ ดินก็เด้งออกมาด้วยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมของปูนเป็นยังไง ก็เกิดจากอะไรของปูนนี้เราไม่พูดถึงนะคะเรามาดูกันว่า เรามาดูส่วนผสมงานที่เราจะแก้นะคะ จะแก้ยังไงให้จบค่ะ ก็มีรายละเอียดนะคะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ ที่แม่เหน่งใช้นะคะ ก็ผสมน้ำนี่ค่ะ กาวน้ำค่ะ กาวน้ำตัวนี้ คุณสมบัติเขาก็คือ ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี แล้วก็ ช่วย กันความชื้น กันน้ำ กันเชื้อราได้ด้วยเนาะ ก็อันนี้ เป็นสูตรที่ต้องใช้นะคะ ต้องใช้เพื่อที่จะให้บ้านดินเรามีจุดจบค่ะ แข็งแรง ก็คือคงไม่มีใครอยากแก้บ่อยๆแล้วมั้งคะ บางอย่างก็ใช้เคมีได้ก็ใช้นะคะ แม่เหน่งก็ไม่ได้ว่าต้อง original จ๋านะคะ เพราะว่าบ้านหลังนึงไม่ได้หลังละ2 บาท 3 บาทนะคะ บ้านหลังนึงก็หลายแสน ถ้าจะสร้างให้มันถาวรแข็งแรงก็ใช้เทคนิควิธีที่ดี เทคนิคนี้แม่เหน่งทดสอบมาแล้วค่ะ ปรากฏว่าดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาผนังดินหลุดล่อนแบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำสีดินนะคะ ต้องการได้เทคนิคนี้ค่ะ หรือว่าส่วนผสมที่แม่เหน่งสามารถแบ่งปันได้ สามารถ inbox ใน Facebook บ้านดินpoommaneeหรือแฟนเพจpoommanee Adobe House แฟนเพจรับสร้างรับสอนลองนอนบ้านดิน หรือว่าแอดไลน์แม่เหน่งได้เลยนะคะ ก็ยินดีแบ่งปันกันค่ะ คนบ้านดินเหมือนกันค่ะทำยังไงก็ได้ค่ะ เราไม่ว่ากัน แต่ว่าเราจะช่วยยังไงเพื่อให้ไปด้วยกันได้ดีค่ะ ก็คนอยู่บ้านดินเข้าใจนะคะ บางคนก็ไม่สามารถมีข้อจำกัดไม่สามารถที่ซ่อมแซมเองได้ค่ะ บางคนก็อาจจะซ่อมได้ ถ้าซ่อมได้ก็จัดการเองได้เลยค่ะ แม่เหน่งก็ตกลงซ่อมงานนี้ให้น้องเขาค่ะ เพราะว่ายังไงคะก็เห็นใจเขาค่ะ ว่าใครก็อยากอยู่บ้านดีบ้านสวยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าเราทำยังไง ผสมได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทาะออกหมดนะคะ ส่วนที่ปูนเปืนที่มันร่อนแล้วก็ขูดขูดออกหมด ดินสีก็ขูดออกค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็คลึงไปค่ะ เอาส่วนผสมสูตรของเราเนี่ยคลึงเข้าไปค่ะ คลึงเพื่อให้เติมเต็มฮะที่เขาแหว่งเว้าอยู่นะคะ เราก็เติมเต็มอัดเข้าไป เต็มเพื่อที่จะเราก็วัดระดับไว้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บงานอีกทีหนึ่งช่วงที่ว่าเวลาที่เราเติมเต็มนี่ก็เราก็ปล่อยให้เขาแห้งก่อนนะคะ ปล่อยให้เขาแห้งก่อน ปกตินะคะ สีดินเนี่ยค่ะ สามารถที่จะฉาบได้กับทุกงาน แม่เน่งเคยพูดหลายคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉาบกับปูน ฉาบกับไม้ หรือฉาบกับดินค่ะ เขาก็ติดค่ะ โดยใช้สูตรที่เหมาะสมค่ะ เวลาผสมสูตรก็เวลาเราฉาบไปเราจะรู้เลยค่ะ ถ้าเวลาเราฉาบไม่ขาดมือเนี่ย สีเสมอเนี่ยค่ะ เราผสมได้ที่แล้วยังไงก็ติดค่ะ แต่นี้คือเป็นปัญหามาจากปูนนะคะ เราก็เลยต้องแก้โดยวิธีที่เราก็เพิ่มส่วนผสมในสูตรของเราไป สูตรหน้างานแต่ละที่ก็เราต้องดูไงฮะแม่เน่งจึงเน้นบอกว่าต้องดูว่าปัญหาคืออะไรก่อนนะคะ ถึงตกลงที่จะแก้งานให้เขานะคะเพราะงานแก้บ้านดินค่ะ เป็นเทคนิค Rammed Earth นะคะ อันนี้เป็นงานแก้ของแม่เหน่งก็มาแก้งานสีที่หลุดล่อนนะคะ แก้เสร็จไปแล้วหลังหนึ่งค่ะ ปัญหาเหมือนกันทั้งสองหลังค่ะ ก็คือหลุดล่อนค่ะ ก็กำลังแก้หลังที่2อยู่นะคะ สรุปแล้วนะคะ งานแก้นี้เป็นงานละเอียดอ่อนนะคะ ต้องค่อยๆพิจารณานะคะ ว่าจะแก้จุดไหนทำอย่างไรค่ะ ก็หาจุดจบให้ได้นะคะ เพื่อให้บ้านดินอยู่ต่อกับเราได้นานๆ สวยงาม แข็งแรง คงทน ถาวร รักบ้านดินดูแลบ้านดินค่ะ ที่แม่เหน่งมาทำช่อง YouTube ก็เพราะสาเหตุนี้นะคะ อยากที่จะแบ่งปันประสบการณ์ ก็คือไม่ได้เก่งกาจอะไรนะคะ แต่ถ้าคลิปนี้ค่ะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆเป็นกำลังใจให้แม่เหน่งมาทำคลิปดีๆนำเสนอด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ